สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ตีหอคอยเผ่าไร้สังกัด รอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เมื่อทุกคนเข้ามาในหอคอยแล้วให้เลือกหัวข้อที่ 2 ครับ จะเจอหอคอยเผ่าไร้สังกัด หอคอยเผ่าไร้สังกัดแบ่งเป็นทั้งหมด 3 stage stage ที่ 1 ความยากแบบปกติ stage ที่ 2 ความยากแบบยาก และ stage ที่ 3 ความยากแบบยากมาก โดยแต่ละ stage จะมีทั้งหมด 3 ภารกิจครับ เราจะเริ่มลง stage ที่ 1 ความยากแบบปกติกันก่อน stage ที่ 1 ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่า ต้องเคลียร์ภายในเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น ศัตรูเป็นเผ่ายมทูตครับ อันนี้คือของรางวัลที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเลยครับเพจิเลือกเป็นโนเอลฮาโลวีน เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
素敵な夜を。
stage 1ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 1ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 2 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือ skill damage คูณ 2 อันล่างก็คือเลือดของผู้เล่นคูณ 2 ผมเอาเป็นบนก่อนก็คือ skill damage คูณ 2 ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเพจิเลือกเป็นโนเอลว่ายน้ำ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
おしまいです。
Stage 1ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันต่อ stage 1ภารกิจที่ 3 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น กดและเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือครับ ก็คือเลือดของผู้เล่นคูณ 2 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเพจิเลือกเป็นไว้ 8 ปี เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ Stage 1ภารกิจที่ 3 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage ที่ 2 กันต่อ จบ stage 1ความยากแบบปกติไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลง stage ที่ 2 ความยากแบบยากกันต่อ stage 2ภารกิจที่ 1เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาไฟลวกครับ ศัตรูเป็นเผ่าฮอลโล อันนี้คือของที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันตั้งค่าไปครับเพจิเลือกเป็นบูโน่ล่ม เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
ああ、そろそろ。当然の結果だろう。
Stage 2ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 2ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 2 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาไฟรั่วครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือ ตัวละครโจมตีปกติ damage 2 เท่า อันล่างก็คือผลสังหารคูณ 5 ผมเอาเป็นอันบนก็คือตัวละครโจมตีปกติ damage 2 เท่าครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่ารอยครับเพจิเลือกเป็นเมซี่ว่ายน้ำ เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
行くよ。
Stage 2ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันเลย stage 2ภารกิจที่ 3 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาไฟรั่วครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมเรื่องอันที่เหลือก็คือผลของสังหารคูณ 5 ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเลยครับเพจิเลือกเป็น ยูฮาบัตพันปีสีส้ม เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
甘いな。知るがいい。甘いな。邪魔だ。私から何一つ奪うことはできぬ。
Stage 2ภารกิจที่ 3 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage ที่ 3 กันต่อ จบ stage 2ความยากแบบยากเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลง stage 3ความยากแบบยากมากกันต่อ stage 3ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 3 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นบ่อซ้ายแช่แข็งครับ ศัตรูเป็นเผ่าอารันคา อันนี้คือของที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเลยครับเพจิเลือกเป็นกันจูพันปีสีม่วง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
じゃないわよ。
Stage 3ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 3ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 2 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นภาษาแช่แข็งครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือตัวละครโจมตีระยะใกล้ damage คูณ 2 อันล่างก็คือ ถ้าไม่ตาย damage คูณ 2ผมเอาเป็นบนก่อนก็คือตัวละครโจมตีระยะใกล้ damage คูณ 2 ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเลยครับเพจิเลือกเป็นนินนี่คริสต์มาสสีฟ้า เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
できてる？楽しみましょう。楽しみましょう。特別よ。楽しみましょう。楽しみましょう。じゃないわよ。あんたのじゃないの。
Stage 3ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันต่อ stage 3ภารกิจที่ 3 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 3 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่าไร้สังกัดเท่านั้น บ่อเป็นภาษาแช่แข็งครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือคือถ้าไม่ตาย damage คูณ 2 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าเลยครับเพจิเลือกเป็นนินี่ไว้น้ำสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
るわよ。おいで。綺麗です。とっておきよ。
おいで。じゃないわよ。ぼーっとしてんじゃないわよ。
Stage 3ภารกิจที่ 3 เคลียร์ครับ จบหอคอยเผ่าไร้สังกัดทั้ง 3 stage เป็นที่เรียบร้อยครับ แฟนเพจจะเห็นว่าหอคอยไม่ได้ยากนะครับ แต่ปัญหาคือต้องมีตัวละคร และตัวละครเผ่าไร้สังกัดส่วนใหญ่จะเป็นพวกเบิร์ดวิทและก็พันปีครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครเพจแนะนำว่าให้เปิดหาตัวละครเพิ่มเติมนะครับ เพื่อใช้ในการลงหอคอย หรือว่านำไปใช้ตีกิลหรือของท่านอื่นๆของเกมก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครตัวละครน้อยให้เปิดเพิ่มนะครับ ถ้าตัวละครเยอะแล้ว ผมเชื่อว่าสามารถผ่านได้อย่างแน่นอน จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไกด์ลงหอคอยเผ่าไร้สังกัด รอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสื่อข้างชื่อขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอเทพทรงอวยพร